สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาใส่กับเหล็กกันครับ นี่เลยกับดักหนู ง่ายๆ ครับ แล้วก็ใส่รำตามหลังครับ นี่ แบบนี้ครับ เสร็จแล้วครับ เดี๋ยวค่อยมายามกัน นี่นะครับ กับที่เราดักกัน นี่ เราขออนุญาตใส่รำก่อนครับ ล้วงเอารำก่อน ใส่เฉพาะรำ รำใหญ่เลย รำของเรา ใส่ลงไปครับ เอาหญ้าปกนิดนึง ประมาณนี้ครับ ล้วงเอารำ แล้วก็ใส่ จับมาเหยียบ กินแล้วก็มาเหยียบเอง ตกนิดนึง โอเค นี่นะครับ ใส่กับ ข้างถนนลาดยาง สาย 224 ใส่รำลงไป รำน้อยเกินไป ใส่อีก 1 กำอีก 2 กำนะครับ รำ แล้วก็มาดูผลงานกัน นี่นะครับ ใส่กับดักหนู ใส่เหยื่อรำนะครับ เดี๋ยวเอารำใส่สักกำหนึ่ง นี่ใช่ เดี๋ยวค่อยมาลุ้นตอนเช้ากันครับ โน่นนะครับ กับของเรา ติดหนาม หนามเยอะมาก ใส่แบบโล่งๆ อย่างนี้เลย ใส่รำ ประมาณนี้ครับ มาลุ้นกันตอนเช้าเอา
ទៅចុះឲ្យផុតពីនោះមក បើអាចចុះមកអាទៀករត់អាច។
งานจับมองไงទេនេះខ្ញុំជាមើលសិនទៀត។
ที่พักคืนนี้ครับ มืดแล้วครับ บรรยากาศ สวยงามมากครับ กำลังจะมืด ทุ่งนา มาใส่หนูกันครับวันนี้ นั่งข้างกองไฟ
ចាប់បាញ់ចាស់គេដាក់ពីថ្ងៃអូនេះគេទេបើសិនតែប៉ះគេគេនេះដាក់នេះគេទីលក្ខណៈមើលមកតុនគេកុំយិនមកគឺអានោះទីទេត្រឹមទៅក្នុងมันដាក់ទេវានេះ យ៉ាទៅទៀនណែមិនណែនេះខ្ញុំជក់ដល់ទៅណាว่าគុំកណត់គូមកលីទី
tôi bạn order full lo tôi
นึกเอาตึงไปหมุนหวนเนอะอยู่ขาโนสดูเนาะเราตรงกันโนเนาะเราตามนี่ของมัน แกบุญทันกะซีเอาหอยหน่อยเด้อ
มันสอนตัวอ้อพ่อย
ดักตุ
เรามาห้ามนะบุญทัน
ไอ้ตัวมันแหง
บุญทันเราไหนยังเตะกันหน่อยเตะ
เราเวลามันไอ้เนี่ย
มาจะเต้าเกียบนะบุญทันบากสมจัดเตะกันนัดพงก็ยั่วมัดเนี่ย
ไปงาปูนเว้ยประวันไม่ได้
ปีนาดอกมอตู้โยมอต้องเกียบหรือเกียบกัน
เททิ้งไหม
ไข่อยู่
ตักได้กรอบบ้านเลย
นะก็มันไปเหรอ
น่าจะ
แต่มือเตบอาโนเนมันนี่ก็บ้าบ้านเนี่ยแต่อาเดินตัวยาคมนู่นเปลี่ยนจากเนาะเมียนราเมียนมุยหอยสิงเมียนตะกี้
โอเคโอเค
ไม่เห็นหรอก ไม่มีไฟนะใช้ไฟยังมองไม่เห็น
เตี้ยเลยทำให้มีไฟ
ของไฟ
อ๋อนี่ถ้าตัววันบังนี่เกลื่อนนี่วันเดิมเฮ้ยนี่เกลื่อนโนเต
พากันมาใส่หนูครับสี่คน
มาสี่
มาครับกินข้าวด้วยกัน
เดี๋ยวนะสุดยอด
เย้จะสองจับ
ไม่ใช่
ไอ้ยูเสก
ครับมาม่าปลากระป๋อง
นี่ไอ้
นกทองไว้ก่อนครับ
มาเนี่ยกินข้าวด้วยกัน
นี่
ปลาป๋อง
มาม่า
หลักปองเส้นบ่
เอ๊ะ มาดูนะ เขายิงหนูนะครับ ใส่รำยิงหนู បាទ ដល់ទៅណា តិចបាទ ถ่ายតូច បាញ់ចរ ครับ ยกกลับมาแล้วครับ 60 กลับ 60 อัน ได้หนูลิงหนึ่งตัว <laughs> กลับตั้ง 60 นะครับ ไม่ถูกเลย ถูก
พอดีเลย
หนูเล็กหนึ่งตัว
នៅសសតិចនេះ
นี่นะครับ ผลงาน ลูกพี่ใส่บ่วงถูกสองตัวครับ นี่คนนี้เลยเนี่ย หมานมากเลย มากันสี่คน สรุปผลงานสองตัวครับ
ធំចានេះបន្តិច ធំចាតូចនេះបន្តិច
นี่นะครับ สัมภาระเต็มรถเลยครับ เช้าแล้วครับ